เปิดกรุกระเป๋า fundao ที่เราชอบมาก ออกตัวก่อนว่าไม่ได้มีเยอะยกให้เป็นแบรนด์ที่ซื้อซ้ำหลายใบละกันไม่นานน่าจะมีใบใหม่มากำลังเล็งๆอยู่ fundao เป็นแบรนด์คนไทยที่คุณภาพกระเป๋าดีแล้วก็ราคาเอื้อมถึง signature ของเขาก็คือไอ้สายๆนี้นี่ก็เป็นรุ่นแรกที่ชมซื้อมาค่ะน้องเอวาไซมินินี่เป็นหนังวินเทจออกสีครีมครีมไซมินินี่คล้องมือไม่ได้นะคะ
แต่ อีก ฟัน สิ่ง และ น้อง ตัวนี้ ไซ
แต่มีสายยาวสายยาวปรับสายได้เปิดกระเป๋าเป็นแม่เหล็กด้านในก็กว้างพอประมาณโทรศัพท์สองเครื่อง
ตัว ตัว ด้าน
power bank card holder ใส่ได้สบายสูง
ชม
ร้อยห้าสิบสี่สะพายและประมาณสะโพกราคาตอนซื้อช็อปหมื่นหลักร้อย
ราคา พอมีใบเล็กก็อยากได้ใบใหญ่
ตัวนี้ได้เป็นมือสองมาเอวาเหมือนกันนะคะ
รุ่น
เป็นไซส์ปกติเข้าใจว่าเป็นหนังวัวนะคะ
เข้าใจ
และไม่แน่ใจชื่อสี แต่ feel ออกน้ำตาลเทาๆ
แต่
ใบใหญ่จะมีกระดุมขยายสองข้างขยายออกมาแล้วกว้างมากถูกใจสายแบกไซส์ใหญ่ตัวเปิดปิดกระเป๋าจะเป็นตะขอกระเป๋าเล็กด้านในออกใบมินิก็มีแขวนได้แล้วก็มีสายยาวให้สายยาวถอดได้ด้วยใบนี้ใช้บ่อยใส่ของได้เยอะและสี
ใบ ซึ่ง มี คล้องนะ ใส่ ใบ
match ง่าย ได้มาหกหรือแปดพันไม่รู้จำไม่ได้ก็เท่ของแขนก็คุณนายเลยส่วนนี้ใบสุดท้ายนะคะลูโปได้มาที่ช็อปเมกะบางนาเขาจะเป็นทรงยาวนะคะแล้วก็เป็นสายยาวแบบขึ้นไหล่กระเป๋าด้านข้างจะเย็บจีบมาอย่างนี้เปิดปิดกระเป๋าเป็นแม่เหล็กด้านในก็กว้างประมาณนึงจะเป็นดีไซน์จีบแต่ปากก็ไม่ได้แคบนะนี่เป็นหนังกลับผสมหนังใช้หนังกลับก็ต้องทำใจโดนน้ำก็เสี่ยงเป็นรอยนี่ก็ไม่รู้ไปโดนอะไรมาน่าจะ
สะพาย ส่วน ไป ตัวนี้ ดีไซน์ ตัว ถึง ตัวนี้ และ น่า
match ที่พาเจ้าตัวนี้ไปหาหมออ๋อแล้วตัวนี้ก็มีโลโก้อะไหล่ทองปั๊ม fundao อยู่ด้านหน้านิดนึงใบนี้ก็ได้มาในราคาหมื่นนิดๆอันนี้ก็คือ
ใบ
fundao ทั้งหมดของชมถ้าใบใหม่มาอีกจะพามาแนะนำตัวนะ